พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง
สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมนับแต่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานร่วงแล้วจนถึงปีนี้เป็นปีพระพุทธศักราช 2555 พระวัสสา นับตั้งแต่มหาพุทธปรินิพพานตรงกับปีมหาพุทธชยันตี 2600 พระวัสสาขอเวไนยสัตว์ทั้งหลายพึงกำหนดนับรับรู้ไว้ด้วยประการฉนี้
รายการนี้เป็นรายการสนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ ดำเนินรายการโดยนามรูปสิริพรวงชัยหรือในช่างแมวนะคะ ในช่างก็มาพบท่านผู้ฟังตามเคยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่กำลังรับฟังรายการ สนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์นะคะ วันนี้ในช่างก็มีพันเตมาร่วมรายการสองรูป นะคะคือท่านพันเตญาณพละโพธินะคะและพันเตทิตธนโพธินะคะ วันนี้เนี่ย จะได้นิมนต์ภันเตเนี่ย สนทนา เรื่องจิตนะคะซึ่ง บางท่านก็รอคอยมานานนะคะว่า จิตนี่มันเป็นอะไรอยู่ๆก็จะให้ท่องจิตนะคะ ทำไมเราต้องท่องจิตซึ่งในช่างก็ได้ออกอากาศแล้วนะคะแล้วก็มีหลายท่านก็ท่องจิต เจริญธรรมจิตได้แล้วนะคะก็ต้องขออนุโมทนาไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ แล้วท่องแล้วแล้วมันได้อะไรนะคะ เอ๊ะแก่แล้วแล้วจะไปท่องไหวไหมเนี่ยนะคะ ท่องนั้น เป็นอย่างไรนะคะจิตนั้นเป็นอย่างไร เจตสิกเป็นอย่างไรนะคะอันนี้เราจะต้องนิมนต์ภันเต ทิตะธนโพธิได้อธิบายให้หายข้องใจนะคะ บางท่านก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะ ฟังแล้วฟังอีกเมื่อไหร่ก็ พูดเรื่องจิตสำหรับคนที่ฟังแล้วนะคะท่านก็จะได้อานิสงส์ในการฟัง5ประการนะคะในช่างจะทบทวนให้นะคะ1นะคะ เราจะได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟังนะคะบางอย่างเนี่ย ในช่างก็อาจจะยังไม่ได้พูดนะคะ ก็ ไม่เคยฟังก็จะได้ฟังนะคะและสิ่งที่เคยฟังแล้วก็จะเข้าใจแจ่มแจ้ง ยิ่งขึ้นนะคะชัดเจนยิ่งขึ้น นะคะและอันที่สามนี่ก็บรรเทาความสงสัยเสียได้ สงสัยว่าทำไมต้องท่องจิต จิตเป็นอะไรเจตสิกเป็นอะไรรูปเป็นอะไรท่องทำไมนะคะ อันที่สี่ทำความเห็นให้ตรง ถูกต้องได้ถูกต้องกับอะไร นะคะถูกต้องตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงได้สอนเรานะคะ แล้วก็อันที่ห้าจิต ย่อมผ่องใสนะคะ ท่านฟังแล้วท่านเจริญธรรมแล้วนะคะท่านจะเห็นอัศจรรย์ตรงนี้ว่า จิตผ่องใสจริงๆนะคะ นิมนต์ค่ะ
เจริญพรโยมในช่างแมวแล้วก็ท่านผู้ฟังผู้มีบุญกุศลที่รับฟังอยู่ทางบ้าน ก็ต้องตั้งอกตั้งใจนิดนึงนะเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องของก็เรียกว่าเป็นเรื่องของชีวิตของเราเลยก็ว่าได้ที่จริงเนี่ยจิตเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักของการดำเนินชีวิตของเราเลย ทุกวินาทีเลยตั้งแต่เราเกิดมาจนตายเนี่ยเราต้องใช้จิตในการทำงานในการเคลื่อนไหวหรือคิดต่างๆเนี่ยที่เรียกว่าความคิดความรู้สึกเนี่ยมันก็คือจิตนั่นเอง จิตนี้มันก็มีทั้งจิตบาปจิตบุญอันนี้จะพูดภาษาโลกโลกเพื่อโยมได้เข้าใจถ้าภาษาธรรมก็เรียกจิตอกุศลจิตกุศล ก็จะแทรกสลับกันไปเรื่อยโยมจะได้คุ้นต่อไปจะได้ไม่ง่ายไม่บอกว่ายากแล้วแต่ไปง่ายนิดเดียว ก็คือจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ทำไมต้องเข้าใจเรื่องจิตเจตสิก เพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบหลักเลยที่เราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไอ้เจ้าจิตเจตสิกเนี่ย เพราะเกิดเมื่อไหร่มันก็ทุกข์เมื่อนั้น การเกิดมาของสัตว์ทั้ง31ภูมิเนี่ย ประกอบด้วยอะไร31ภูมิอยากจะทวนให้ฟังนะก็มีสัตว์นรกเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานอันนี้เขาเรียกอบายภูมิ แล้วก็อย่างภูมิเราเนี่ยเขาเรียกมนุษย์ มนุษย์นี่ก็มีแค่ภูมิเดียวก็มีเทวดา6ชั้น มีพรหม16มีอรูปพรหม4เนี่ย31ภูมิเนี่ยล้วนจะต้องเวียนว่ายตายเกิดพบแล้วพบเล่า อย่างเทวดาที่เขาว่าเทวดาตกสวรรค์เนี่ยเคยได้ยินไหมเช่นกัน เราก็เคยเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมมาแล้วเราก็ไอ้บาปกุศลเก่าที่ไม่มีอยู่มันก็ทำให้ ลดต่ำลงมาเช่นกันถ้าเราเป็นมนุษย์ เราไม่เติมบุญกุศล เราก็จะตกลงไปเป็นอบายสัตว์เนี่ยมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย31ภูมิเนี่ยเวียนภพเวียนเกิดแต่ถ้าคนโชคดีคนฉลาดก็จะเติมบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะพัฒนาภูมิของตัวเองสูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยเป็นเหตุเป็นผลเช่นกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาเกิดเนี่ยเกิดจากสิ่งที่เราทำมากับน้ำมือเราเลย งั้นเราต้องเข้าใจว่าเนี่ยเป็นอดีตชาติที่เราทำมาเลย ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมชาตินี้มันไม่ดีขึ้นสักที ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำมากับมือ และตอนนี้เรากำลังทำไปข้างหน้าทำให้ วาดอนาคตของเราเรากำลังเลือกเกิดของเราอยู่ทุกวินาทีเนี่ยเรากำลังเลือกอยู่แต่ว่า ถ้าเราไม่รู้คนส่วนมากจะไม่ค่อยรู้ว่าเอ๊ะมันจะเลือกเกิดได้จริงเหรอ ได้สิถ้าโยมค่อยๆตามในช่างแม้วไปตามธรรมะที่พระองค์บอกเนี่ยโยมจะเข้าใจเลยเพราะธรรมะพระองค์เนี่ยจะเปิดเผยเห็น แก่นแท้จริงๆของความเป็นมนุษย์ มนุษย์เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยที่ว่าจริงๆแก่นแท้จริงๆก็คือเรื่องของจิตเจตสิกรูป3อย่างเนี่ย ไม่ว่าเกิดมากี่ภพกี่ชาติเนี่ยก็มีจิตเจตสิกรูปทั้ง31ภูมิเลยต้องใช้ตัวนี้จิตเจตสิกรูป แต่เราจะมองแค่ภายนอกเป็นคนคนนี้เป็นฐานะอย่างนี้นิสัยอย่างนี้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นฐานะอย่างนี้อันนี้เป็นส่วนประกอบอันนึงเพราะว่าพอเปลี่ยนยุคนึงคนนี้ก็เปลี่ยนไปอีกอย่างนึง ก็คือจริงๆแล้ว ฐานจริงๆก็มีอยู่3อย่างเนี่ยจิตเจตสิกรูปเนี่ย ที่ประกอบกันแล้วเกิดกี่ชาติก็มีอันเนี้ยอย่างนั้นทำยังไงว่าทำไมมันถึงเกิด ว่าทุกข์จริงๆก็คือเรื่องของเนี้ยเรายังมีจิตเจตสิกรูปที่เป็นอกุศลอยู่ จะทำยังไงให้มันมีแต่กุศล ก็ต้องตามคำสอนพระองค์นั้นพระองค์จะบอกวิธีการต่างๆเมื่อพระองค์มาตรัสรู้เมื่อ15ค่ำเดือน6 2,600 ปีแล้วอย่างปีเนี้ย คงจะคุ้นๆกับคำว่ามหาพุทธชยันตี เนี่ยตรัสรู้มาถึง 2,600 ปีแล้ว โยมยังโชคดีนะยังได้มาเจอคำสอนนะ 2,600 ปียังได้มาฟังคำสอนพระองค์ยังได้ยินคำว่าจิตเจตสิกรูปเนี่ยถือว่าเป็นบุญกุศลของชีวิตเรา พระพุทธองค์ก็พอตรัสรู้เสร็จพระองค์ก็พิจารณาว่าทำไมเราถึงเวียนภพเวียนเกิด ก็เรียกว่าพิจารณาปฏิจจสมุปบาทที่มันเป็นวงเวียนการว่ายตายเกิดว่า มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ ยังไงให้ไอ้เจ้าปฏิจจสมุปบาทเรามาสั้นลงก็ต้องดับสิ่งนี้ก็ดับความไม่รู้ต่างๆก็คือเรียกว่าดับอวิชชานั่นเอง อวิชชานี้ก็คงจะคุ้นกันบ้างแล้วเอาดับวิชาได้ไอ้สังขารก็ไม่เกิด เนี่ยก็คือเราต้องรู้ว่าผู้องค์จะบอกว่าวิชาเป็นอะไรจะดับยังไง ก็ต้องรู้ส่วนประกอบต่างๆรายละเอียดต่างๆเหมือนกับเราจะซ่อมเครื่องมืออะไรต่างๆทักอย่างเนี่ยเราก็ต้องรู้รายละเอียดการทำงานของมัน เหมือนจะซ่อมคอมพิวเตอร์ โยมก็ต้องรู้ว่าไอ้เจ้าส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำงานยังไง มันถึงชำรุดโยมก็ถึงต้องไปแก้ไปซ่อมไปเปลี่ยนเช่นกัน อย่างคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ย มันยังมีอกุศลอยู่ก็ถึงยังต้องเกิดนั่นเอง เราก็เอาคำธรรมะพุทธองค์เนี่ยเข้าไปซ่อมเข้าไปแก้ไอ้เจ้าอกุศลเนี่ย เพื่อให้มันชีวิตมันพัฒนาขึ้นให้เจ้า อกุศลมันน้อยลงหรือให้มัน สมบูรณ์ขึ้นนั่นเองให้เจ้าอกุศลเนี่ยมันถูกบล็อกไว้โดยให้บุญกุศลเนี่ยบล็อกตัวนี้ไว้ ก็คือให้บุญกุศลของเรามีมากขึ้น พระองค์ว่าตรัสรู้ว่าที่เว้นว่ายตายเกิดเนี่ยเป็นเพราะอะไร ก็เลยประทานคำสอนไว้ ให้เห็นว่าส่วนประกอบต่างๆของคำสอนพระองค์เนี่ย มีอยู่ในพระไตรปิฎก อันประกอบด้วย ไตรปิฎก ไตรนี้คงจะคุ้นแล้วคำว่าไตรไตรก็คือสาม มีอะไรบ้าง มีพระวินัยปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์อันนี้เป็นผล คือว่าสำเร็จแล้วว่าคนที่ทำพระวินัยนี้คือเป็นผลแล้วเดี๋ยวรายละเอียดจะอธิบายฟังว่าเป็นอะไรมั่งพระวินัยก็มีพระสูตรสูตรนี้ก็เป็นผลสำเร็จ แล้วก็มีเนี่ยสำคัญมากเลยตัวเนี้ยที่จะอธิบายว่าพระวินัยพิสุทธิ์พระสูตรเป็นยังไงคือพระอภิธรรมนั่นเอง อันนี้เป็นเหตุ บอกที่มาที่ไป มีถึง 42,000 พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรมเนี่ยเป็นก็เรียกว่าเป็นปรมัตถธรรมจะเป็นเนื้อธรรมล้วนๆเลย ก็จะประกอบด้วยเรื่องของจิตเจตสิกรูปและนิพพาน เป็นปรมัตถธรรมเป็นธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย ว่า 2,600 กว่าปีเนี่ยก็ยังใช้คำนี้อยู่ถึงพระองค์ พุทธเจ้ากี่พุทธองค์มาตรัสรู้ก็มาตรัสรู้เรื่องนี้ปรมัตถธรรมจิตเจตสิกรูปนั่นเอง เป็นธรรมะที่เขาเรียกว่า ละเอียดลึกซึ้ง เป็นธรรมที่เกิดจากการตรัสรู้ของพุทธองค์เท่านั้น ไม่สามารถรู้ได้เองเลย พระพุทธเจ้าทรงสร้างบารมีเนี่ย20 อสงไขยเนี่ยกว่าจะมาตรัสรู้จิตสักจิตหนึ่ง เพื่ออะไร เพื่อช่วยสัตว์หรือสัตว์ขนสัตว์ออกจากสังสารวัฏ เพื่อมาดับทุกข์ให้สัตว์นั่นเอง จิตเจตสิกรูปเนี่ยจะบอกวิธีการทำงานว่ามันทำงานกันยังไง มันถึงสร้างกรรมสร้างรูป เหมือนสัตว์เนี่ยก็มีชีวิตเหมือนคนเนี่ยนะ มีตามันก็ใช้ดูเหมือนกันมีจมูกมีหูมีปากเหมือนกัน เนี่ยจะบอกวิธีเอ๊ะทำไมสัตว์ก็มีเหมือนกันคนก็มีเหมือนกันแต่ทำไมใช้ต่างกันเนี่ยเรามองแต่ข้างนอกไง แต่ถ้ารู้พื้นฐานจริงรู้เข้าไปข้างในเนี่ยจะรู้ว่าจิตของสัตว์เนี่ย ก็เป็นอีกแบบหนึ่งจิตของคนก็เป็นอีกแบบหนึ่ง สัตว์มองของบางอย่าง กับคนมองของบางอย่างก็ต่างกัน อย่าง ที่เคยยกตัวอย่างว่าสัตว์มันเห็นอาหารอะไรเนี่ย มันไม่รู้ว่ามีเจ้าของมันเอาเลยมันกินเลย แต่คนเนี่ยก็จะรู้ อันนี้เป็นของมีเจ้าของก็หวงนะ ก็จะไม่เอา เนี่ยถ้าเรายัง เห็นของแล้วอยากได้เราขโมยเขาเนี่ยอันนี้เราทำตัวมันสัตว์แล้วเองก็คือเรื่องของเราไม่รู้ภายในว่าเขาเกิดการทำงานอะไรของมันว่าเจ้าอกุศลมันทำงานยังไง อย่างสัตว์นี่อกุศลอย่างเดียวล้วนๆเลยไม่มีการยับยั้งชั่งใจนั่นเอง เนี่ยธรรมะพุทธองค์เนี่ยจะสอนวิธีต่างๆที่เราจะสร้างกุศลได้ยังไง จิตเจตสิกรูปเนี่ยก็คือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีหมด ล้วนมีทุกข์เพราะว่าเกิดจากเจ้าจิตเจตสิกรูปนี้เอง การเรียนทางโลกที่เราได้รับปริญญาต่างๆ ปริญญาตรีโทเอกเนี่ยทำมาหาเลี้ยงชีวิตได้เนี่ย เราก็เริ่มจากอนุบาลนั่นเอง กอไก่ขอไข่ ท่องไปท่องมาจบปริญญาเช่นกัน การเรียนธรรมะหรือการจะเข้าใจธรรมะเนี่ยโยมก็ต้องเริ่มจากกอไก่เหมือนกัน แต่ธรรมะพุทธองค์เนี่ย มีความลึกซึ้งละเอียดเพราะมันเป็นเรื่องภายใน เราก็ต้องใช้ความพยายามเช่นกัน เพราะอะไรเพื่อว่าชีวิตเราเนี่ย เราก็ต้องรักษาบุญของเรามาเกิดได้ด้วยบุญ เราก็รู้จักบุญก่อนเป็นยังไง คนจะรู้จักบุญได้เนี่ยก็ต้องรู้ว่าบุญ พุทธองค์สอนว่าบุญว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือต้องรู้ ฐานจริงๆของบุญก็คือเรื่องของจิตนั่นเอง ถ้าไม่รู้จิตเจตสิกรูปเนี่ยโยมก็ไม่เข้าใจเรื่องบุญแต่นิยมถือว่าบุญที่โยมเข้าใจมันอาจจะเพียงผิวเผิน บุญคือ เตรียมของไปใส่บาตรกราบพระสวดมนต์ไหว้พระแค่นี้บุญ แต่จริงๆฐานของบุญก็คือเรื่องของจิตนั่นเอง งั้นจำเป็นอย่างยิ่งเราต้องรู้เรื่องจิตถ้าเราไม่รู้เรื่องจิตเนี่ยเราจะทำบุญโดยเขาเรียกว่าไม่เข้าใจเรื่องบุญทำแค่ภายนอกจริงๆบุญเนี่ยสำเร็จด้วยจิต อานิสงส์ของบุญจะมีมากเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเป็นยังไง การเริ่มที่จะ เรียนพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจไปตามลำดับ เพราะธรรมะที่จะรู้แจ้งบรรลุธรรมได้เนี่ย ก็จะต้องสิกขาไปตามลำดับ ต้องรู้ส่วนประกอบทั้งหมดก่อน